สวัสดีค่ะ การบันทึกรายการค้าวันที่ สิบสี่ มกราคม ส่งสินค้าให้บริษัทหินอ่อนจำกัด ตามคำสั่งซื้อของลูกค้า Sale Order ส่งสินค้าครบตามจำนวน ส่งออกใบส่งของ ทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สาม นะคะ เข้าที่โปรแกรมบัญชีเลยค่ะ คลิกที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ คลิก Workflow ค่ะ คลิก Invoice สินค้านะคะ เลือก หนึ่งจุดสอง ขายเชื่อค่ะ คลิกโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ ช่องเลขที่กับเลขที่อ้างอิงไม่ไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวระบบจะ running ให้เองค่ะ วันที่เอกสารใส่ หนึ่งแชร์สิบสี่ ศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ ลูกค้ารหัสใส่จุดและ Enter นะคะ เลือก ซี ขีดศูนย์สาม บริษัทหินอ่อนจำกัดค่ะ รายการสินค้าตัว T ช่องช่องตัว T ใส่หนึ่งนะคะ รหัสใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือกคาวาซากินินจานะคะ E ขีดศูนย์สาม ค่ะ จำนวนหนึ่งคันนะคะ คลิกโอเคค่ะ รายการที่สองก็เหมือนกันนะคะ ใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือก Suzuki Smart นะคะ E ขีดศูนย์สี่ ค่ะ กดเลือกค่ะ ใส่จำนวนสามคันนะคะ คลิกโอเคค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ สำหรับรายการวันที่ สิบสี่ มกราคม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด Escape ออกได้เลยค่ะ Cancel เลยค่ะ